เปิดหนาว เปิดหน้าต่าง สวัสดีค่ะทุกคน มาสวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันนี้กินข้าวสายหน่อย มาแวะมาสวัสดีนะคะ มานั่งคุย นั่งคุย หาเพื่อนค่ะ หาเพื่อน ตอนนี้พี่ณีก็ยังไม่มีใครติดตามเนาะ ก็ วันนี้วันอาทิตย์ก็จะเงียบเหงานะเหงา ทั้งหนาว ทั้งเย็น ทั้งเหงาค่ะ เหงามาก แล้วเย็นนะคะเย็นเข้ากระดูกกระเดี่ยวเลยค่ะแต่ตอนช่วงนี้ก็ยัง-0อยู่นะ ยังศูนย์นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงครับพี่ณีว่าเดี๋ยวจะออกไปเดิน ไม่รู้ว่าจะเดินตรงไหนนะคะไปหาเดิน ตามป่าตามลำธารยังไม่รู้ ก็เลยว่าก่อนที่จะไปไหนก็กินข้าวก่อน <laughs> ตอนนี้มาค่ะทำแกงป่านะคะ แกงป่านะทำแบบง่ายๆนะคะวันนี้พี่ณีทำแกงป่าแบบง่ายๆตำใส่กะปิตำพริกแห้งนะคะ ใส่กะปิกับกะปิกับลูกผิวมะกรูดหัวหอมนะคะ แล้วก็ทำแบบง่ายๆนะคะกินง่ายๆนะคะพอมีแรง ปกติพี่ณีเนี่ยจะเป็นคนที่แบบทำกับข้าวเนี่ย จะพิถีพิถันมาก แต่ตอนนี้มัน เงินเดือนลดนะคะ ตอนช่วงนู้นก็ทำกับข้าวทำอะไรนี่แบบเครื่องต้องครบ ตอนนั้นช่วงที่ลูกเรียนหนังสืออยู่ รัฐบาลเขาก็จะช่วยนะพอลูกเรียนจบเงินเดือนก็ลดลงนะคะจะเหลือแต่เงินของพี่ณี งานก็ไม่ได้ทำนะคะ กินเงินพิการนะคะพิการ กับข้าวก็เลยแบบว่า ตอนนี้อะไรมันก็ขึ้นราคานะคะกับกะปิน้ำปลาก็มีโอเค แต่แบบว่าถ้าจะมีครบนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงาน ก็ต้องประหยัดนะคะ พี่ณีก็จะต้องประหยัด คือว่าทุกอย่างนะเงินเดือนนิดเดียวนะคะคือว่าเราต้องจ่ายทั้งค่าบ้านค่าบิล ค่ากินค่าอยู่ค่าแบบ กระดาษ น้ำยาซักผ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแบบว่า ค่าน้ำค่าไฟ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็เลย พักนี้ก็เลยว่ารีวิวกับข้าวก็จะรีวิวง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ แต่อร่อยอร่อยมากค่ะ ง่ายๆ แต่อร่อยอะขอให้เรามีกะปิน้ำปลา มีพริกนะคะ หอม หอมผิวมะกรูดนะคะ จะหอมผิวมะกรูดกับ กะปิเราลงไปคั่ว ปลาหมึก เพราะว่า พี่ณีเอาปลาหมึก ทำปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยให้ลูก แล้วก็แบ่งเอาแกงใส่เห็ดนิดนึง แต่ว่าพี่ณีเป็นคนกินไม่เยอะ ตอนนี้จะไม่ค่อยเจริญอาหารนะคะ มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางครั้งก็เครียดเรื่องรายจ่ายเยอะ ก็แบบว่า กับข้าว ก็จะซื้อไว้ให้แต่เตรียมไว้ให้ลูกนะคะ เดือนก็จะมี30วันนะคะ31วันฝาอะไรเงี้ย ก็จะ ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะอยู่ต่างประเทศนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปพึ่งพาใคร หมดแล้วก็หมดเลยนะคะคือว่า ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะคะก็เลยแบบ กินอะไรก็ประหยัดนะคะฟุ่มเฟือยไม่ได้ไม่เหมือนสมัยเราทำงานได้ค่ะ อันนี้ คือชีวิต ช่วงสุดท้ายช่วงบั้นปลายของพี่ณีนะคะ แต่ก่อนนู้นก็ทำงานได้ก็ชีวิตก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็อายุ59ปีพี่ณีอายุ59ปีแล้ว ก็แบบ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะคือเส้นโลหิตแตก ที่สันหลังนะคะแล้วก็พิการเดินไม่ได้ก็หลายปีก็ มันไม่แตกที่เส้นสมองนะคะมันแตกที่สันหลังนะคะเราก็เลยกลายเป็นคนแบบว่าไม่มีแรงไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงที่จะทำอะไรนะคะก็เลย ทำงานก็จ๊อกกระแจ๊กไป เหงา ก็เผอิญ ยิ่งหน้าหนาวยิ่งเหงานะคะเผอิญแบบดีนะคะที่มี YouTube นะคะ แบบ ให้ดูนะคะคลายเหงาพี่ณีก็เลย ยังทำไม่เป็นยังทำอะไรไม่เป็น ก็เลยให้ลูกทำ YouTube ให้ก็เลยทำช่องไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำยังไงนะคะ ปกติพี่ณีสมัยก่อนก็จะมีเวลาเที่ยว มากนะคะ แต่มาพักหลังๆนี่ฉีดวัคซีนมาก็มือไม้ชานะ เหนื่อยเร็วแล้วก็ พี่ณีจะชอบตะปีนเขาชอบถีบจักรยานชอบแบบ ไปเรื่อยๆนะคะแบบ ชอบท่องเที่ยวนะคะ แต่พักหลังวันนี้มันเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยเร็วนะคะแต่ก็ เป็นโรคซึมเศร้าด้วยก็ เริ่มกินยา ก็เริ่มลดลงมา พอลดลงมาพออาการเหงาเศร้าซึมมันมาพี่ณีก็จะเริ่ม กลับไปกินยา <laughs> ถ้าไม่กินยาก็จะนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวฟู คิดเหงาเศร้าแบบ นั่งอยู่ที่เดียวทำอะไรไม่ได้ ต้องพึ่งยาอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มานั่งคุยกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่มานั่งคุยกันพี่ณีก็จะไม่ได้รู้จักกับใครนะคะ ถ้าใครผ่านเข้ามาคุยกันนะคะ ชีวิตในต่างแดนสอบถามกันได้มาคุยกันนะคะ เพราะว่าพี่ณีจะได้มีเพื่อน มีเพื่อนแล้วก็อยากมีเพื่อน คุยอะค่ะ ถ้ามีคนติดตามเยอะๆพี่ณีก็จะได้ไลฟ์สดนะคะ จะได้คุยกับเพื่อนๆได้ เพราะตอนนี้พี่ณีก็ทำคลิป แต่ก็อยากได้คำแนะนำจากเพื่อนๆที่ว่าทำ YouTube <laughs> ให้คำแนะนำนะคะบางทีพี่นีก็เข้าไปดูเข้าไป อ่านไปอะไรเงี้ยแบบสมองมันช้าค่ะสมองช้าคือว่า ทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรก็จะแต่ต้องถามลูกเงี้ยนี่ลูกเขาอ่านภาษาไทยไม่ได้ เขาก็ตั้งกฎตั้งทุกอย่างเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วบางทีพี่นีก็ ไม่ค่อยเข้าใจหมด นะคะ พี่นีก็ กินได้ไม่กี่คำนะคะพักนี้เพราะว่าก็อร่อยค่ะกินได้หิวหิวก็กะว่าจะเอาแรงหน่อย กินได้เพราะว่าเดี๋ยวกะว่าจะออกไปเดินข้างนอกหน่อยนึงแล้วก็จะทำ คลิปวิดีโอถ่ายไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนดูนะคะ บรรยากาศของ หน้าหนาว บรรยากาศพี่นียังไม่รู้ว่าจะตั้งหลักไปตรงลำธารในป่าตรงไหนนะ ก็ ขอกินให้มีแรงก่อนก็เนี่ย ก็ของตัวเองก็ทำเนี่ยผัดอย่างเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวก็ใส่ เอาไว้ ก็กินได้หลายวันอยู่ <laughs> พูดถึงก็อร่อย อร่อยมาก แต่คงไปเดินมาสักพักก็คงกลับมา ก็คงจะหิวนะคะ ผัดเห็ด แกงป่าเห็ดนะ บ้านๆ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากช่องพี่ณีพาเที่ยวพากินนะคะ ตอนนั้นก็ตั้งช่องเป็นสาวหินซ้อนพลัดถิ่นนะคะ แล้วก็มาเป็นณีสวิตเซอร์แลนด์ แต่ตอนนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งคือว่าคิดว่า เดี๋ยวก่อน ยังคุยไม่จบ ตอนแรกพี่ณีคิดว่าโควิดมันหมดแล้วใช่ไหมคะ ก็เขาเปิดประเทศเปิดอะไรแล้ว พี่ณีก็กะว่า จะออกเดินทางนะคะ จะออกแบบว่าไปทุกมุมเมือง แบบว่าไปอะค่ะ มืดไหนนอนนั่นนะ คิดว่าจะทำแบบนั้นนะคะ ก็เพราะตอนนี้เราก็ไม่ได้มีงานมีอะไรทำ ก็มีเวลาเยอะนะคะ แต่อยู่ๆ มันก็แบบว่ามาโรคซึมเศร้าแบบมันทำเรา แล้วก็ที่เราอยู่กับความเงียบเหงาของโควิดนะคะในบ้าน มันก็เราฉีดวัคซีน ไม่รู้ว่าจะมาจากวัคซีนหรืออะไรคะ มือไม้ชา แขนขาไม่มีแรงก็ อาการมันไม่ค่อยดีก็เลยพัก <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำอย่างที่ตั้งใจคิดนะคะ ก็กะว่าตอนนี้จะฟื้นฟูกำลังให้มันผ่านหน้าหนาวเนาะนี้ไปนะคะ จะพยายามนะ เพราะว่าหมอเปลี่ยนยาตัวใหม่มาให้พี่ณีนี่โอเคเลยค่ะ คือว่ายาตัวนี้ช่วยได้เยอะ ช่วยพี่ณีได้เยอะมากนะคะ แต่อาการชายังอยู่ แต่เพียงแต่ว่าเราก็พยายามที่ว่าออกกำลังกาย ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่ณี ติดตามพี่ณีด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหงาด้วย แล้วมันอยู่ต่างประเทศนะคะ แบบสุดยอดเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ